เชื่อว่าหลายคนค่ะคงจะรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะสำหรับนักมวยคนดังคนนี้ค่ะอย่างคุณแสนชัย พี เค มวยไทยยิมค่ะหรือคุณสุภชัยแสนพงษ์นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นนักมวยไทยที่ได้รับการยอมรับว่าเก่งที่สุดในยุคเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์ค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณแสนชัยนั้นเป็นนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงมากๆค่ะทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะและได้รับการขนานนามค่ะว่าเป็นยอดมวยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทเวทีมวยลุมพินีน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์และยอดมวยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะสำหรับมวยสากลค่ะคุณแสนชัยนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นแชมป์ พี เอ บี เอ เฉพาะกาลรุ่นเฟเธอร์เวทค่ะและอีกหนึ่งชื่อเสียงของคุณแสนชัยค่ะต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นได้รับการขนานนามค่ะว่าเป็นตัวพ่อแห่งวงการ TikTok เลยก็ว่าได้ค่ะมักจะออกมาโพสต์คลิปฮาๆอยู่บ่อยๆค่ะโดยเฉพาะกับเพื่อนรักอย่างคุณบัวขาวบัญชาเมฆนั่นเองค่ะล่าสุดค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวคุณแสนชัยค่ะหลังลูกชายค่ะอย่างน้องเดลค่ะเข้ารับปริญญาที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะคะซึ่งงานนี้ค่ะทางด้านคุณแสนชัยค่ะก็ได้ออกมาโพสต์คลิปค่ะในวันที่ไปรับปริญญาลูกชายด้วยค่ะโดยในคลิปค่ะก็จะเห็นได้ว่าคุณแสนชัยค่ะได้มีการเข้าไปกอดพร้อมกับหอมแก้มลูกชายอย่างน้องเดลค่ะก่อนที่จะมีการคล้องพวงมาลัยเงินค่ะที่ต้องบอกเลยว่าปึกนั้นใหญ่พอสมควรเป็นของขวัญในวันรับปริญญาของลูกชายค่ะและไม่เพียงเท่านั้นค่ะเพราะว่าทางด้านคุณแสนชัยยังได้มีการเขียนแคปชั่นเอาไว้ในคลิปด้วยค่ะว่าลูกชายพ่อทำได้แล้วปลื้มใจสุดๆซึ่งงานนี้ค่ะก็ต้องบอกเลยว่ามีแฟนๆที่ตาดีไปเห็นปึกเงินปึกใหญ่ที่คุณแสนชัยได้มีการคล้องคอให้กับลูกชายค่ะแถมยังเข้ามาคอมเมนต์ค่ะว่าเงินปึกนั้นน่ะไม่ต่ำกว่า สองแสน อย่างแน่นอนค่ะและก็มีทางด้านแฟนๆค่ะที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายกับลูกชายคุณแสนชัยในครั้งนี้เลยค่ะ